สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ ดอนคิงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ
เตาบังลมนะครับ
วันนี้ครับผมก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวชมบรรยากาศที่
ผ่าประหยัดฟืนครับ นี่ครับ
ทุ่งนาของผมนะครับ
ครับ
อยู่ที่กระท่อมของผมเองครับ ไปเก็บกวาดไป
เห็นไหมตาทำเตาเนี่ย
ตัดอ้อยนะครับ
ตาทำเตาไว้ใช้อยู่นาเว้ยลมมันแรง
เอามาทำน้ำตาลไซรัปนะครับ ผมก็ได้พาครอบครัวไปตัดนะครับเพราะเสียดายอ้อย
อืม
แก่แล้วครับ ดีกว่าจะตัดทิ้งเฉยๆนะครับ ก็เลย ตัดทำน้ำตาลสลับไว้เก็บไว้กินนะครับ เหลือก็ขายนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปดูวิธีทำน้ำตาลสลับกับผมนะครับ วิธีชุมชนคนหลังเขาครับ ไปกันครับ
ให้เขามาสั่งใบก็ได้เด้อตาเอง
เอาทางเขาจะตีดูใส่ทาง
โอ้ยยี่สิบลำจริง ก็ดูว่ายี่สิบลำสิดี ติดไหม ให้สวิกมัน
นั่นเลยสวิต
รู้ปวดแล้ว
ต้องเปลี่ยนสาย
ไปชาร์จไหมนี่นะ
ทำไมจะไม่ได้ชาร์จก็ชาร์จไปถึงเมื่อคืน ต้องเขาคันนะ
บอกคนในบ้านก็
นี่เฉยไม่เป็นหรอก
เอา บอกเอาน้ำมากินไหม
เอาเลยไม่ได้เรื่องเลย อันนี้จะเอาไปทิ้งบ่อขยะหรือจะเอาไปทิ้งไหน
ไปกระท่อมนี่แหละ
ทิ้งบ่อขยะทิ้งบ่อขยะได้ไปสองถุง
โอ้ขาดเป็นท่อนๆเลยวะ มาเอามีดมายื่นให้เรื่อง
อะไรพี่
ดูกัดขาดเป็นท่อนๆเลยนี่เสียดาย หมดหลายชิบหายเลยว่ะ ไฟแบตอยู่ไหนเอามาไหม บอกไฟก่อน ผมเห็นเขาเขากิน อิ่มแล้วมันก็ต้องไปอันนี้เขาเด้ เห็นเสียอยู่นั่นแหละ
ครับครับยายลืม ยายล้างกระทะก่อนเด้อแป๊บนึงดิ ทะมันจะว่างได้ไหมนะ
เนาะ ต้องเอาอิฐมาลอง มีคนด้วยทำไอ้เตานี่อย่างดีเลยเนี่ย มาลองสิ เตาใส่เลย ไม่ต้องเกลือก็ได้เอาน้ำตาลนี่แหละใส่ก็นี่จะต้ม
พอดีเลย
พอดีก็ถังอย่างถังเตาเนาะ เออเหมาะ แต่เอาน้ำมาใส่ละ เวลาที่ย่างเอาอันนี้ใส่นี่เห็นไหมทำไม นี่ว่าหัวดีเท่าคนหลังเขาโอ้ โชคดีสุดๆเลย ดูหัวคนหลังเขา ที่บอกให้นี่บนใส่ไฟ งับขึ้นกันใส่ไป ใส่ที่ท่านใส่ไป ประมาณสามสิบ เออว่ะ มันก็ตกมันก็ตกลิตรลำอยู่ด้วยหน่อย ว่าไหม เอาแน่นอนขนาดได้ปะ ได้ผลด้วยปะ
ก็ดีแล้วนี่กระทะละสองถัง ที่หลังขั้นไหนได้สองถัง ไม่ต้องกระทะหนึ่ง
วางไว้เลยเข้าไปล่าง
ขยันตักนะ ช้อนออกช้อนออกช้อนออกจะมันหมดนั่นแล้วก็เบาไฟไว้
ไหนโทรศัพท์ยายกับท่าน
นอนเลยนะ
ใครนอน
เจ้าของ
ที่นอนตรงไหนยังวะอยู่
อ้าวนอนกับหลานเนี่ย
ที่นอนได้ไหมน่ะ
ถ้าจะแน่กับเจ้าของอย่างงี้ เทิบขึ้นมาอยู่แล้วก็ผูกเกียร์ด้วยนะ ต้มน้ำตาลได้กินจักปีหนึ่งอยู่นี่ ไม่ต้องซื้อน้ำตาลกินเลยเอง เก็บกวาดกระท่อมนะครับ ต้มน้ำตาลกลางคืนด้วยครับ เลือดเครื่องหนึ่งแล้วเฮ้ย เริ่มเป็นละ อ่ะ เอาก่อนดูเม็ดมันก่อน เตรียมผ่าด้วย คิดได้แล้วไป ได้แล้วแหละ ร้อยยี่สิบกว่าลิตร ไม่รู้จะได้จักขวด เออนั่นแหละ เห็นไหมมันจะมันจะไม่เป็นตังเมแล้วถ้าจงบุคคลมันจะขุ่นเป็นตังเมเลยดิ นี่เริ่มนี่ละ เหลืองๆเนาะ ยกลงเป็นสีมันได้เลยเห็นไหมล่ะ สีน้ำผึ้งเลยเนี่ย วันนี้มาเคลียร์สวนนะครับ อ้อย เหลือเยอะครับ เก็บไว้ให้ พ่อสีนอฉีกก็ไม่ยอมมากินสักทีครับผมจะฟันทิ้งก็เสียดาย ก็เลย หรือออกตัดมาพอดีมีเครื่องคั้นนะครับผมเคยซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยมา ว่าจะคั้นขายแหละครับ ก็เลยจะคั้น ทำน้ำตาลไซรัป นะครับไซรัปอ้อย เก็บไว้กินนะครับคอยดูว่า ผมตัดอ้อยหมดตรงนี้นะครับจะได้ น้ำไซรัปกี่ขวดนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจที่อยากจะชิมน้ำไซรัปอ้อยคนลังเขานะครับก็ ติดต่อกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดส่งให้นะครับลอง รับชมรอชิมดูนะครับ การทำน้ำตาลไซรัปนะครับ ต้องมีเวลาทำนะครับเพราะเขา ต้องหมั่นคนนะครับหมั่นขยันเฝ้าดูไฟนะ ก็ไปดูวิธีการทำที่ผมทำ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งหม้อ เมื่อวานตัดอ้อยไปประมาณ สามสิบลำนะครับ วันนี้ก็จะเพิ่ม ประมาณหกสิบลำเลยครับ หกสิบลำก็จะเต็มกระทะหนึ่งพอดี มาดูว่าหนึ่งกระทะผมไปยืมกระทะวัดมาครับกระทะใหญ่มากนะครับ มาดูว่าหนึ่งกระทะจะได้ไซรัปกี่ขวดนะครับ ก็จะมีอ้อย เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมี น้ำตาลไซรัป อ้อย นะผมก็จะทำอยู่เรื่อยๆถ้าอ้อย มีอายุพอที่จะทำก็จะ มีแบ่งเวลามาทำนะครับอยู่เรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นอ้อยสายพันธุ์ สุพรรณห้าสิบนะครับ เป็นพันธุ์สำหรับคั้นน้ำขายนะครับคั้นน้ำสด นี่ครับผมก็เลย จะทำเป็นไซรัปเลยครับถ้าทำเป็นไซรัปได้ก็จะหวานหอมมากเลยนะครับอร่อยมากเพราะเขาเป็นน้ำตาล เป็นน้ำอ้อย สายพันธุ์สุพรรณห้าสิบนะครับผมซื้อมากิโลละห้าบาทครับมาปลูกไว้ตรงนี้ สามปีแล้วครับ นี่ครับ เบาลงเยอะแล้วครับ วันนี้ก็ตัดไปประมาณ หกสิบลำนะครับ อ้อยที่สวนจะยาวมากเลยนะครับท่อนหนึ่งได้ถึงสี่เมตรเลยครับ สามถึงสี่เมตรเลยครับ เป็นขวด สามร้อยซีซีนะครับผมก็ซื้อมาเท่ากับขวดที่ขายน้ำอ้อยสดนะครับ ปกติผมก็ใส่ขวดสามร้อยซีซีนะครับขายสามขวดห้าสิบบาทนะครับขวดละยี่สิบบาทแต่วันนี้ทำเป็นน้ำตาล ทำเป็นไซรัปอ้อยนะครับ ก็ขวดสามร้อยซีซีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขายขวดเท่าไหร่ดีนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ขายหรอกครับ ก็ทำเก็บไว้กินเองนะครับเก็บไว้ใช้ในครอบครัวแจกพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมมาเที่ยวชมวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับบรรยากาศทุ่งนาคนหลังเขาผมก็ จะ ฝากเป็นของขวัญนะครับ ฝากเป็นของชำร่วยนะครับติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่
ยาวมากเลยครับ
เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศที่ทุ่งนาคนหลังเขานะครับมาเยี่ยมผมถึงที่บ้านที่กระท่อมนะครับมาหาตากับยายนะครับ
อ้อยสายพันธุ์นี้ยาวมากเลยนะครับ สามเมตรกว่านะครับเกือบสี่เมตรได้เลย
ก็จะมีของฝากเป็นน้ำตาลไซรัปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะ
สิบลำนี่ก็หนักมากเลยครับ
ลองชิมฝีมือนะครับน้ำตาลไซรัปโบราณนะครับสูตรคนหลังเขา ซึ่งทำ ไม่กี่ขวดนะครับก็คงจะไม่เกินหนึ่งร้อยขวดครับเพราะว่ามีอ้อยแค่นี้ผมก็จะขยายพันธุ์อ้อยออกไปปีต่อไปก็จะทำเป็นฤดูนะครับช่วงนี้แหละครับช่วงที่อ้อยมันแก่ไม่มีไม่ได้ขายนะครับไม่มีสัตว์ป่ามากินช้างพ่อใหญ่ไม่มากินผมก็ จะทำเป็นน้ำตาลไซรัปเก็บไว้กิน ทุกปีนะครับพี่น้องท่านใด อยากชิมฝีมือ น้ำตาลไซรัปคนหลังเขาครับก็ทักมาได้นะครับสำหรับเบอร์นะผมก็ยังใช้เบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม หก หก หนึ่ง นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่จะ ติดต่อผมนะครับ ที่จะได้ตอบรับเร่ง ด่วนนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ คนหลังเขา เพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปนะครับ มีสายที่โทรเข้า ก็จะทำให้รบกวนนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปก็จะเริ่มต้นใหม่อยู่ทุกครั้งนะ ผมก็เลย กดโหมดรบกวนไว้นะครับ ท่านใดที่จะติดต่อหาผมนะครับ ก็ทักแชทก็ได้ครับ Facebook คนหลังเขาทักแชทมาทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็อ่านก็ตอบนะครับสำหรับพี่น้องที่จะ อยากได้น้ำอ้อยนะครับ สูตรโบราณคนหลังเขานะครับทำเองใช้เองกินเองครับ อยากเอาไปชิมก็ติดต่อมานะครับ ทางเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม หก หก หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Facebook คนหลังเขานะครับ ติดต่อทางช่องแชทนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
ไหลพันช้าง
ที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาเลยครับ ผมก็ขอ
เดี๋ยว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 
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขออภัยพี่น้องไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ผมก็มีงานต้องทำหลายอย่างมากเลยครับ งานใน สวนนะครับ งานในบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนผลักดันช้างป่านั้น ในช่วงเวลากลางคืนผมก็ต้องออกลาดตระเวนนะครับ ดูสถานการณ์รอบๆพื้นที่ของชุมชนของหมู่บ้านนะครับ ก็ขออภัยพี่น้องไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับ ผมดอยคิงคนเขาลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ